คุยหลังชั่ง รถถังขอถอน สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนคลิปนี้เป็นการคุยหลังชั่งเล็กๆน้อยๆนะฮะข่าวใหญ่ก็น่าจะเป็นคู่รถถังกับน้องโอนั่นแหละครับที่ไม่ผ่านนะน้องโอเนี่ยน้ำหนักไม่ผ่านส่วนรถถังเนี่ยผ่านแต่ว่ามาถอนชกทีหลังนะครับเนื่องจากร่างกายน่าจะไม่ไหวเดี๋ยวไว้ให้คุยกันเริ่มที่คู่แรกเรียงขึ้นมาเลยนะฮะเจคพีคอกเสือคิมนี่ก็ผ่านสบายครับหายห่วงได้ต่อยได้ฟัดกันแน่นอนคู่ต่อไปสแตมแฟร์เทคกับคานะเนี่ยก็ผ่านเรียบร้อยฉลุยนะครับสแตมเนี่ยดูดีมากๆถึงแม้ว่าจะหยุดไปนานร่างกายนี่ลีนมากๆนะครับย้อมผมสีทองเวอร์ชันนี้นี่ดูสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับคู่นี้ก็ไม่มีปัญหานะฮะส่วนคู่ต่อมายูกิโยซะกับซุปเปอร์เล็กเนี่ยก็ผ่านทั้งคู่นะครับไอตอนที่ซุปเปอร์เล็กขึ้นตาชั่งเนี่ยผมก็ยังเสียวๆอยู่นะแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับรอบนี้ผ่านสบายเลยเพราะว่าเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยซุปเปอร์เล็กถ้ามีไฟท์ไหนที่น้ำหนักไม่ผ่านไฟท์ต่อไปเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับจะไม่ค่อยซ้ำรอยเดิมนะครับถ้าไฟท์นี้ไม่ผ่านไฟท์ต่อไปเนี่ยไม่มีไม่ผ่านนะฮะผ่านแน่นอนแต่ก็ได้เสียวนะเพราะว่ามันเป็นไฟท์ใหญ่ที่ญี่ปุ่นก็สบายใจได้ครับคู่นี้รอดูได้เลยว่าใครจะหวดขาเก่งกว่ากันนะฮะส่วนคู่ต่อไปครับมารัตกรีกอเรียนพบกับลูคิยะอันโปนี่ก็ลูคิยะอันโปไม่ผ่านนะครับค่าน้ำก็ไม่ผ่านค่าน้ำหนักก็เกินนะฮะไปพูดติดแซวมารัตซะเยอะเลยตัวเองไม่ผ่านแต่ว่ามารัตเนี่ยสบายนะครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะชกกันหรือเปล่านะคู่นี้ผมว่าน่าจะชกกันแหละมารัตน่าจะเอาแน่นอนนะครับแต่เจ้าลูคิยะอันโปเนี่ยต้องไปทำค่าน้ำไม่ผ่านก่อนนะฮะก็ต้องรอดูติดตามหน้าเพจวันต่อไปครับว่าคู่นี้จะเอายังไงส่วนทาเครุกับเดนิส พูริสเนี่ยก็ผ่านสบายครับอายุเยอะไม่ใช่ปัญหาร่างกายดีความฟิตซ้อมเนี่ยทำมาดีมากๆนะครับตอนมาชั่งน้ำหนักเนี่ยทาเครุเนี่ยก็เดินถอดเสื้อมาชิลเลยนะไม่สนอากาศหนาวเลยเดนิส พูริสก็ไม่มีปัญหาอะไรคู่นี้ก็ได้ลุ้นแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าเดนิส พูริสจะแก่แต่หมัดของเขาก็ยังคงหนักต้องรอดูให้ดีๆเลยคู่นี้ส่วนคู่ต่อไปครับนาบิลอานานกับฮิโรมิวาจิมะคู่นี้ก็ไม่มีปัญหานะครับน้ำหนักมาไล่เลี่ยกันเลยนาบิลขึ้นมาต่อยเฟเธอร์เวทก็ไม่มีปัญหาอะไรทำน้ำหนักเก่งอยู่แล้วค่ายวีนัมมวยไทยเนี่ยฮิโรมิวาจิมะไฟท์แรกก็ไม่มีปัญหาครับน้ำหนักเวทธรรมชาติเขาอยู่แล้วผมว่าส่วนสูงเนี่ยได้เลยนะฮิโรมิวาจิมะเนี่ยแต่ความทนทานเนี่ยจะดีหรือเปล่าส่วนเรื่องอาวุธเขาเนี่ยดีอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นการเตะขาเตะแบบคาราเต้อะไรพวกนี้สไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำได้ดีมากๆอยู่แล้วต้องมาลุ้นกันนั่นแหละครับว่าจะทำได้ดีแค่ไหนในไฟท์แรกนะครับเพราะต้องมาเจอตัวตึงอย่างนาบิลอานานแบบนี้น่าจะสนุกแน่นอนครับคู่นี้ส่วนคู่ต่อไปครับนาดากะพบกับหนุ่มสุรินทร์โอ้โหสองคนนี้เนี่ยมาชั่งน้ำหนักตั้งแต่ชุดแรกๆที่เข้ามาชั่งเลยนะครับนาฬิกาจับเวลาเริ่มเนี่ยสองคนนี้แป๊บๆก็มาชั่งแล้วเพราะว่า ฟิตซ้อมมาดีมากๆครับร่างกายดีทั้งคู่เลยหนุ่มสุรินทร์เนี่ยร่างกายกล้ามเนื้อชัดเจนมากๆนะครับดูลีนดูฟิตมากๆไฟนี้น่าจะซ้อมมาดีจัดๆเลยส่วนนาดากะเนี่ยก็ไม่มีปัญหาครับตัวเทพญี่ปุ่นร่างกายดีน้ำหนักผ่านเหลือแค่ต้องมาซัดกันนั่นแหละครับว่าใครจะดีกว่ากันถึงแม้ว่าใครหลายคนจะมองว่านาดากะน่าจะกินไปแต่ผมก็แอบปันใจเชียร์หนุ่มสุรินทร์เหมือนกันนะฮะอย่างที่เคยพูดไว้ในวิเคราะห์คือเขาเป็นคนที่มีการวางแผนที่ดีมากๆเลยศึกษาคู่ชกดีมากๆผมคิดว่าคู่นี้เนี่ยจุดเปลี่ยนน่าจะอยู่ที่สภาพร่างกายความฟิตนั่นแหละใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันเพราะว่าอาวุธของทั้งคู่เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับหนุ่มสุรินทร์เนี่ยก็แม่นและสายตาดีนาดากะนี่ก็ครบเครื่องเรื่องมวยไทยเลยสนุกแน่นอนครับคู่นี้แชมป์จะอยู่ที่ประเทศไหนก็ต้องมารอชมกันนะฮะส่วนคู่เอกครับซุปเปอร์บอนกับมาซากิโนอิริคู่นี้น้ำหนักเนี่ยหายห่วงครับวินัยดีกันมากๆเลยสภาพร่างกายเนี่ยดูดีดูฟิตหน้าตาไม่มีโทรมไม่มีอะไรเลยนะครับคู่เอกค่าน้ำกับน้ำหนักเนี่ยก็ผ่านฉลุยเลยไม่มีปัญหาอะไรได้ซัดกันอย่างแน่นอนนะครับระหว่างแชมป์เฉพาะกาลกับแชมป์ตัวจริงและเข็มขัดเส้นนี้จะอยู่ที่ใครจะอยู่ที่ประเทศไทยหรือจะอยู่ที่ญี่ปุ่นได้ลุ้นแน่นอนคู่นี้และมาที่คู่ปัญหานะครับก็คือการชิงแชมป์มวยไทยฟลายเวทรถถังกับน้องโอนะครับน้องโอเนี่ยมาชั่งน้ำหนักสองครั้งนะค่าน้ำไม่ผ่านทั้งสองครั้งเลยก็ไม่รู้ว่าไปผิดพลาดอะไรนะครับปกติพี่น้องโอเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องการชั่งน้ำหนักเรื่องค่าน้ำเลยนะเท่าที่จำได้เนี่ยผมว่าไม่เคยมีเลยในรายการเนี่ยผ่านตลอดนะครับดูแลร่างกายดีมากๆแต่ว่าเรื่องผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ครับผมก็ไม่ได้อยากจะตำหนิอะไรเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาพี่น้องโอก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะฮะกับเรื่องน้ำหนักกับเรื่องค่าน้ำเนี่ยมันน่าจะสุดวิสัยจริงๆอ่ะอาจจะมีการวางแผนที่มันผิดพลาดเล็กๆน้อยๆจริงๆอ่ะแต่ว่ามันทำให้ไฟนี้เนี่ยค่าน้ำเกินไปเลยนะครับไม่ทันแล้วรอบสามก็เวลาหมดไปแล้วครับจะมาชั่งรอบสามเนี่ยก็คงไม่ทันละก็ไม่เป็นไรครับสู้ๆครับเอาใหม่ส่วนรถถังเนี่ยโอ้โหมาชั่งน้ำหนักคนท้ายๆเลยมั้งจนเวลาใกล้จะหมดแล้วเนี่ยรถถังเพิ่งจะมาและมาด้วยสภาพที่เหมือนร่างไร้วิญญาณนะครับจะพูดอย่างนั้นก็ว่าได้น่าจะไปลดแบบลดรีดเต็มที่เลยผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะและผมคิดว่านี่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้รถถังถอนชกนะครับน่าจะลดน้ำหนักเยอะเกินไปในวันก่อนชั่งเนี่ยพอเท่าที่ดูจากสภาพร่างกายตอนชั่งเนี่ยก็นั่นแหละครับผมเห็นเห็นกันอยู่มันอาจจะทำให้ร่างกายช็อกร่างกายรับไม่ไหวก็เป็นได้นะครับก็เลยถอนดีกว่านะถึงจะไปชกกันในพิกัดเวทไหนก็ตามแต่มันก็อาจจะไม่สนุกหรอกคู่นี้ผมว่าเพราะว่ารถถังเนี่ยก็ร่างกายดูไม่เต็มร้อยละส่วนน้องโอเนี่ยก็น้ำหนักเกินแน่นอนนะครับเพราะว่าค่าน้ำไม่ได้ถ้าไปทำให้ค่าน้ำได้น้ำหนักมันก็พุ่งรายการก็เลยยกคู่นี้ออกนะครับเพราะรถถังขอถอนนะเพราะว่าป่วยกระทันหันนั่นแหละถ้าจากความคิดผมก็น่าจะมาจากการลดน้ำหนักที่เยอะเกินไปก่อนชั่งอย่างแน่นอนน่าจะเป็นเหตุผลนี้แหละก็ไม่อยากตำหนิไม่อยากว่าอะไรนะครับถึงแม้ว่าเราจะซื้อบัตรซื้อตั๋วดูแล้วไม่มีคู่นี้อาจจะเสียดายแต่ว่าไม่เสียใจเท่าไหร่นะครับเพราะมันมีคู่อื่นๆอีกเยอะแยะเลยที่น่าดู ถ้านักมวยมันไม่พร้อมจริงๆอ่ะสภาพร่างกายเราแฟนมวยเราก็เห็นอ่ะเขาก็ถ่ายทอดให้ดูเราก็เห็นแล้วว่าน่าจะไม่ไหวถ้าต่อยกันไปเนี่ยก็ไม่รู้จะออกหน้าไหนนะแต่ไม่ต้องต่อยดีแล้วครับผมผมลุ้นให้คู่นี้เนี่ยมาชิงแชมป์กันที่ประเทศไทยปีหน้าดีกว่าไม่ปีหน้าก็เดือนหน้าหรือตอนไหนก็ว่ากันไปก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับน่าเสียดายจริงๆแต่ก็อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับผมก็ไม่ใช่คนที่จะติเตียนนักมวยอะไรนะเพราะว่าเราไม่ได้รู้นี่ว่าสถานการณ์ของเขามันเป็นอย่างไรนะเราไม่ได้ไปวิ่งลดน้ำหนักเหมือนเขาเรามีหน้าที่ดูอย่างเดียวนะฮะก็บทสรุปก็คือคู่นี้ยกออกอย่างแน่นอนนะฮะทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับรอชมครับพรุ่งนี้อีกแป๊บเดียวก็ได้ดูแล้วหวังว่าจากนี้เนี่ยคงไม่มีใครป่วยหรืออะไรกระทันหันนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยผมน่าจะเซ็งมากๆเลยแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรกันแล้วแหละครับต้องมารอดูว่าคู่มารัตกับลูเคียอันโปเนี่ยจะได้ต่อยกันไหมเพราะผมอยากดูพี่มารัตเนี่ยแกถลุงลูเคียมากๆเลยเพราะฉะนั้นก็รอชมรอเชียร์ครับว่าผลการแข่งขันแต่ละคู่เนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรนะฮะส่วนทีเด็ดวันลุมพินีเนี่ยว่าจะพักสักหน่อยนะครับคิดก่อนเพราะว่าศุกร์ที่แล้วเนี่ยมาคู่เดียวนะฮะที่เหลือเนี่ยร่วงหมดเลยนะก็แอบเซ็งแอบนอยอยู่หน่อยๆแหละเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนนะครับถ้าไม่ขี้เกียจก็ทำต่อแต่ถ้าขี้เกียจก็พักเลยรอดูไฟใหญ่พรุ่งนี้อย่างเดียวเลยนะฮะไปครับทุกคนรอชมรอเชียร์ครับว่าผลงานแข่งขันมันจะออกมาเป็นอย่างไรนะฮะ